สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มีเมนูเสมออีกแล้วครับ กั้งแช่น้ำปลาครับ อันนี้ก็ลอกไว้แล้ว เราไปครับ <coughs> เจ็บคอครับ เฮ็ดงานหลาย อันนี้ก็ลอกเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้ว ดึงอันนี้ออกแล้วครับ อันนี้ก็นี่แหละครับ แช่ช่องฟรีซจนเป็นน้ำแข็งแล้วครับ จนเฮ็ดกั้งดองน้ำปลาครับ น้ำจิ้มครับผม น้ำจิ้มก็ดี เมื่อยครับ เจ็บคอ เฮ็ดงานหลายก็ได้ ซื้อเลขก็บ่ถืกครับมื้อนี้ มื้อนี้วันที่ 1 เนาะ นี่ครับ ของแก้เมื่อยนะครับ พี่น้องมากินนำกันครับ กั้งดองน้ำปลา นี่ครับ ดองน้ำปลา ดองไว้ข้ามคืนครับ 8 ชั่วโมงนี่แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ ลากออกมาเลย ออกง่ายครับ ดอง นี่ครับพี่น้อง ครับ น้ำจิ้ม นี่ครับ ลากขึ้นมาเลยครับ หวานจ้วยๆ สุดยอด สี่ห้าตัวครับ แกะไว้แล้ว แกะไว้แล้วครับ ช่วงนี้มีงานเลยครับ เลยบ่ได้ลงคลิป บ่มีเวลาครับ <laughs> เมื่อย อากาศก็ร้อน เปลี่ยนแปลงครับ ช่วงนี้อยู่ฮ่องกง อันนี้ยังบ่แกะครับ แกะง่ายๆ ครับพี่น้อง กั้งดองไว้แล้วข้ามคืนนะครับ แกะง่ายครับนี่ นี่ครับ แกะออกรสกรอบๆ นี่ นี่ครับนี่ แกะออกแล้วปึ๊บ นี่ครับ อันนี้ก็ออกง่ายๆ ครับนี่ ตรงนี้ นี่ครับพี่น้อง ของมักผมแล้ว นี่ครับ อื้อหือ โอ้ สุดยอดครับ เติมน้ำชาหน่อยครับ แกล้มน้ำชาสุดยอดเลย น้ำชาเลยนะครับ เอาตัว แกะง่ายครับ แกะง่ายครับ แกะเบิ่งนะครับ แกะง่าย นี่ครับ นี่ครับ เบิ่งเนื้อมันเลยครับเนี่ย ดองไว้ข้ามคืนแล้วครับ วิธีดองก็ง่ายๆ ครับ น้ำปลาผสมน้ำ แล้วก็ใส่น้ำตาลครับ แล้วก็ปรุงเอาครับ มักหวานน้อยหวานหลาย ง่ายๆ ครับ ตามจำนวนกั้ง ตามเหมือนกัน ตามนั้น มักหวาน มักหวานน้อยหวานหลาย ไปเบิ่งในยูทูบครับ ง่ายๆ พี่น้อง สุดยอดเลยครับ ซึ่งแกะไว้แล้วแฮ่งกินง่ายครับ ลองมาโลดเนี่ย ไข่ ตัวนี้ไข่ ทั้งหมดนี่เริ่มบอกแล้วครับ ทั้งหมดนี่ 30 เหรียญครับ ทั้งหมดนี่ครับ 30 เหรียญ ซื้อมาครับ ก็ต้องไปซื้อยามช่วงแลงๆ ตลาดบ่ายๆ ครับ มันลดราคา กำลังตายใหม่ๆ เขาเอาตั้งใส่ไอ้ถาดขาย พวกตายแล้วนะครับ ช่วงแลงๆ กำลังกินตายใหม่ๆ สุดยอดเลยครับ บ่อยากพลาดพี่น้องเลย อยู่ฮ่องกง อาหารทะเลสด หลายว่า ว้า สุดยอดครับ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด เอาแกะกันนะ นี่ครับ แกะง่ายพี่น้องเนี่ย แกะง่ายอย่างหนึ่งนะ นี่ครับพี่น้อง ดูนะ ลากออกมาก่อน เนี่ยมัน โอ้ สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้อง หวาน สุดยอดเลยเนาะ แกะไว้แล้วเนี่ย ขึ้นมาโลดนี่ น้ำจิ้มเขาท่า ขาจมป่วง โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชม ช่วงนี้ก็งานหลายครับ บ่ได้ใคร่ลงคลิป ก็มื้อนี้เลิกตะเว็นแหน่ ก็มาเฮ็ดหยังสู่พี่น้องเบิ่งกินเนาะครับ นี่แหละครับ กั้งดองน้ำปลา กับน้ำจิ้มผัดเผ็ดเปรี้ยวหวานบ้านเฮา ง่ายๆ กับกั้งสดๆ ครับ ดองค้างคืน นี่ครับ แกะง่ายนะครับ นะครับ บ่ต้องจ้ำก็ได้ กินสดๆ ก็ได้ แฮงหวานครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ